ตาโห้ยได้ของฝากมาเพื่อนเขาอยู่ ไอ้ทาง ไอ้นี่ ที่เขาปลูก ปลูกมะม่วงอกล่องนะเขาได้ เขาเอามาฝากที่เทศบาล เจ๊จะกำลังจะทำ กวนจะกำลังจะกวนนะ กวนมะม่วง อันนี้เก็บไว้กิน กับข้าวเหนียวมะม่วงอันเนี้ยเก็บไว้สามลูก อันนี้มันกินไม่ทัน ประมาณหกลูกได้มั้ง เนี่ยเจ๊ปอกเปลือกออก ประมาณได้หกลูกได้ เจ๊กำลังจะจะกวนครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเอาเก็บไว้กินสามลูกก็อิ่มแล้วทุกคนนะ อันนี้กำลังแต่งนะ แต่งมะม่วง เจ๊กำลังจะแต่ง เดี๋ยวเจ๊ก็เอาไปไปไปปั่น ไปปั่น แล้วก็ปั่นนะทุกคน ทีนี้เราก็ไปปั่นกันทุกคน เนี่ย จะกวนกวนแล้วเอาไปตากแดดนะทุกคน เดี๋ยวไปดูตอน ตอนโม่นะ กำลังจะปั่นนะทุกคนปั่นมะม่วงนะ ใส่น้ำตาลลงไป จะใส่รสหวานหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะใส่สี่ สี่ช้อนนะทุกคน แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวมันเค็ม ไม่อยากให้มันเค็มเที่ยวที่แล้วกวนไม่เป็นนะ กวนยังเป็นเป็นกากอยู่เลย ทำไม่เป็นอ่ะ เนี่ยเที่ยวนี้แก้ตัวใหม่